เอาไปดูเรื่องของบ่อนการพนันแห่งใหม่ อยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยนะคะ กลายเป็นข่าวใหญ่มาในรอบ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะบ่อนแห่งนี้คุณผู้ชมเตรียมจะเปิดให้นักพนันเข้าไปเสี่ยงโชควันแรกวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ท่ามกลางหลายสายตาที่จับจ้องกันละค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีมือโพสต์หมิ่นคุณเนวินชิดชอบ ที่ระบุว่าเป็นเจ้าของบ่อนก่อนหน้านี้ ล่าสุดนี้เข้ามามอบตัวกับตำรวจแล้วด้วย และก็บอกว่ายกมือไหว้ขอโทษค่ะทำไปแบบรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
ค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือการเปิดบ่อนเขาจะเปิดเป็นวันแรกนะคะบ่อนนี้ตั้งอยู่ในฝั่งกัมพูชาแล้วก็ถูกระบุว่าอยู่บริเวณด่านชายแดนช่องสายตะกูที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยก่อนหน้านี้คุณวีระก็ออกมาแฉบอกว่าบ่อนนี้เนี่ยตั้งอยู่บนพื้นที่ทับซ้อนนะคะปรากฏว่าเขาจะเปิดให้ประชาชนและนักพนันจากฝั่งไทยเข้าไปชมและไปเสี่ยงโชคได้ในบ่อนแห่งนี้ค่ะส่วนความคืบหน้ากรณีที่คุณเนวินชิดชอบนะคะถูกผู้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความในสังคมออนไลน์โพสต์ข้อความในลักษณะพาดพิงไปว่าคุณเนวินเนี่ยเป็นเจ้าของบ่อนแห่งนี้จนกระทั่งก็ต้องรอไปแจ้งความกับตำรวจค่ะแล้วก็ฟ้องร้องผู้ที่ไปโพสต์ข้อความในข้อหาหมิ่นประมาทคือฟ้องไปแล้วนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะมือโพสต์คือนางสาวเครือวันพลพันธ์อายุ 45 ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหากับทางตำรวจแล้วที่สภ.เมืองบุรีรัมย์ตามหมายเรียกค่ะ
ค่ะฝั่งของนางสาวเครือวันก็ให้การนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาในการโพสต์ข้อหาหมิ่นประมาทให้ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่ทำไปก็เพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการและความคึกคะนองยอมรับกับสิ่งที่ทำลงไปนะคะจากนั้นค่ะก็ยกมือไหว้ขอโทษคุณเนวินผ่านสื่อบอกด้วยว่าสิ่งที่ทำครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญตำรวจก็ทำการสรุปสำนวนคดีนะคะส่งให้พนักงานอัยการจังหวัดพิจารณาสั่งฟ้องต่อไปส่วนอีกรายก็คือนายเอกภพเอกวุฒิพันธ์อายุ 58 ปีเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะคนนี้ก็ถูกออกหมายเรียกเหมือนกันค่ะขณะนี้ยังไม่มีการติดต่อเข้ามาเลยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าจะทำการออกหมายเรียกโดยให้มามอบตัวและก็รับทราบข้อกล่าวหา 18 เมษายนนี้ถ้ายังไม่มาอีกจะยื่นคำร้องขอออกหมายจับนะคะ
ค่ะนี่คือบริเวณพื้นที่แนวชายแดนนะคุณสุภวรรณแต่ว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะบ่อนนะคะจนกระทั่งทำให้มี5เสือของสน.พหลโยธินเนี่ยถูกสั่งย้ายด่วนเลยค่ะก็มีอยู่5นายด้วยกันนะคะตามรายงานข่าวค่ะก็คงต้องติดตามต่อไปนะคะเพราะว่าก็พบว่าในพื้นที่เนี่ยมีการลักลอบเล่นการพนันอย่างมากด้วย
ค่ะ ค่ะ